เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด คนเครือข่ายฟันธง ขายตรงปี สองพันสิบสาม สุมิตร วัชโรดมทรัพย์ นักธุรกิจหมื่นล้าน นำทัพมิลกี้เวย์ สร้างตำนานใหม่ขายตรงไทย เอส เค เก้าเก้าเก้า กระหึ่มที่จีน รับโล่เหรียญทองอันดับหนึ่ง นวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์เคมีน้ำรายแรก คลังเดินหน้าแก้พรบประกันสองฉบับ เพิ่มบทลงโทษเชือดผู้บริหารฉ้อโกง ตลาดรถยนต์พุ่งแรงส่งท้ายปี ห้าห้า ขึ้นแท่นผู้ผลิตอันดับ เก้า ของโลก รวมฮิตสุขภาพความงามปี ห้าห้า ศัลยกรรมความงามแรงดีไม่มีตก หน่วยรัฐเอกชนจัดหนักปลายปี เร่งเครื่องดันธุรกิจเครือข่ายสู่มาตรฐาน ประมวลช็อตเด็ดขายตรงปี ห้าห้า ร้อนระอุทุกอนูตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปี บสย.เดินหน้าค้ำประกันสินเชื่อช่วย เอส เอ็ม อี เปิดยุทธศาสตร์เสริมความแกร่งรับอาเซียน
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับสักครู่ก็คงได้คุยกันไปในหลายๆเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการจัดระเบียบของบริษัทโบรกเกอร์นะครับว่าแนวทางหรือมาตรการต่างๆที่ทางสมาคมจะยื่นเสนอเป็นข้อกฎหมายต่างๆว่าจะออกมาลักษณะไหนนะครับก็คงจะต้องผ่านกระบวนการหนึ่งก็คือต้องประชาพิจารณ์สองก็คือต้องเป็นสรุปเป็นข้อเสนอที่ชัดเจนนะครับเพื่อให้ทาง ทางรัฐบาลกระทรวงการคลังต่างๆรับไปดำเนินการเพื่อเสนอเข้าสภาต่อไปนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับอยากเรียนถามทางท่านนายกนะครับว่า
ครับ
เรื่องของกระบวนการในขั้นตอนในการที่จะ เกี่ยวเนื่องกับการประกันภัยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการเคลมก็ดีนะครับกระบวนการในเรื่องของการสินไหมทดแทนอย่างที่ท่านเรียนไปตั้งตอนแรกนะครับ
ครับ ครับ
ว่าการที่ธุรกิจเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับสิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงกันก็คือว่า มาตรการในการรองรับในการเกิดปัญหากรณีอุบัติเหตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลมการซ่อมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันไม่จบว่าเออมันทำยังไงถึงจะให้เป็นที่พออกพอใจของผู้ที่เขามาซื้อประกันนะครับตรงนี้อยากให้ท่านช่วยเรียนให้ผู้ชมนิดนึงว่าทางสมาคมมีวิธีการมีวิวัฒนาการอย่างไรที่จะมาลดปัญหาขั้นตอนตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ คือเราคิดง่ายๆนะว่าปัญหาเนี่ยจริงๆมันเป็นปัญหาโลกแตกอยู่คู่กับธุรกิจประกันมา
อืม
นะครับถามว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือในเรื่องของประกันรถยนต์
ครับ
นะฮะเพราะรถยนต์มันวิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่เดี๋ยวเกิดเคลมโน่นเคลมนี่ใช่ไหมครับ
อ่า
คราวนี้ปัญหาของประกันรถยนต์เนี่ยเราต้องคิดว่าณวันที่เราทำประกันเนี่ย นะฮะ
อืม
ทุกคนเนี่ยก็คิดจะเอาเบี้ยถูก ใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้เบี้ยถูกเนี่ย ถามว่ารถยนต์หนึ่งคันเนี่ยผมสมมุติว่ารถยนต์หนึ่งคันราคาประมาณสัก ล้านสี่แสนบาท
ครับ
สมมุตินะฮะ
นะ
มันมีเบี้ยประกันตั้งแต่สามหมื่นจนเหลือหมื่นกว่าบาท
อืม
รถยนต์หนึ่งคันฮะนะบางบริษัทเก็บเบี้ยสามหมื่นกว่าบาทบางบริษัทเก็บเบี้ยสองหมื่นกว่าบาท
มีห่างกันเยอะมาก
บางบริษัทเก็บเบี้ยหมื่นกว่าบาท
ครับ
ใช่ไหมครับ คราวนี้เราถามว่า เราก็คิดถึงหลักนะฮะของดีราคาถูกในโลกนี้มันไม่มีนะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเรายอมจ่ายเบี้ยถูกเราก็ต้องทำใจ ว่าเขาก็ต้องซ่อมให้เราตามสภาพ
ครับ
คำว่าซ่อมตามสภาพในที่นี้ไม่ใช่ซ่อมไม่ดี นะครับส่วนมากเราจะไปทะเลาะกับเขาว่าเฮ้ยประตูฉันโดนชนฉันขอเปลี่ยนประตูใหม่
อืม
ได้ไหมครับ แต่ถามว่าบริษัทประกันพร้อมจะเปลี่ยนใหม่ให้ไหมฮะเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนใหม่ให้ถ้าประตูเสียหายมากเกินที่เกินกว่าที่จะซ่อมได้
เกินจะซ่อมได้อ่า
นะฮะแต่ถ้าเกิดเราทำเบี้ยประกันเกรด A ซ่อมห้างซึ่งราคา สามหมื่น กว่าบาทประตูโดนชนชำรุดโดยภาพรวมแล้วบริษัทเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนใหม่ให้
ครับ
นะฮะคราวนี้ ก่อนที่จะทำประกันเนี่ยต้องคุยกับ โบรกเกอร์หรือคนที่มาติดต่อท่านว่าเวลาซ่อมเนี่ยมาตรฐานการซ่อมเนี่ยใช้อู่อะไร
อืม
นะฮะไม่ใช่ว่าเขาเอารายชื่ออู่ทั้งประเทศไทยมาร้อยอู่ นะคุณต้องชี้เลยว่าถ้าฉันทำประกันราคาเนี่ยอู่อู่ที่เขามาโชว์ร้อยอู่เนี่ยมีอู่ไหนที่เข้าได้บ้างเพราะบางอู่นี่เขาไม่ให้เข้า
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็น rate อีก rate หนึ่ง
อ๋อฮะฮะ
นะครับ นะฮะนี่คือเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นฮะ
เพราะฉะนั้นสิทธิในการที่จะได้รับการเคลม
ครับ
ขึ้นอยู่กับตัวเบี้ยเป็นตัวกำหนด
ตัวเบี้ยฮะ
ครับ
นะฮะผมบอกเลยฮะว่าไม่มีถ้าบริษัทประกันไหนไปบอกว่าเฮ้ยเบี้ยฉันถูกอะซ่อมเหมือนไอ้บริษัทเบี้ยแพงมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับก็คือ เบี้ยถูกก็คุณภาพการซ่อมก็ต้องถูกคิดง่ายๆว่าต้นทุนในการซ่อมเนี่ยผมยกตัวอย่างกันชนหนึ่งกันชนเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะ บางบริษัทเนี่ยอู่เดียวกัน
อ่า
นะอยู่อู่เดียวกัน
อ่าฮะ
อู่ตีราคาค่าซ่อมค่าพ่นสีกันชนเนี่ยอู่ตีชิ้นหนึ่งประมาณ หกพันห้าร้อย บาท
ครับ
นะฮะอีกบริษัทหนึ่งอู่เดียวกันฮะแต่เขาตีค่าซ่อมชิ้นหนึ่งประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท
ครับ
ถามว่าพอพ่นออกมาแล้วเนี่ยสีเหมือนเดิมไหมสีเหมือนเดิมครับ
อืม
ทั้ง หกพันห้าร้อย กับ สี่พันห้าร้อย สีเหมือนกันแต่เวลาวิ่งไปต่างจังหวัด นะฮะไปโดนสะเก็ดก้อนหินเนี่ย สี่พันห้าร้อย นี่ ถูกไหมเป็นจุดเต็มหมดทั้งกันชนแต่
ไป อืม
หกพันห้าร้อย เนี่ย เขามีสีกันกระแทก
อ๋อ
นะฮะแต่ประชาชนไม่รู้แต่ถามว่าทำไม
ฮะ ครับ
หกพันห้าร้อย เขามีสีกันกระแทกเพราะเขาจ่ายเบี้ยแพง
อืม
ส่วนใน สี่พันห้าร้อย เขาจ่ายเบี้ยถูกแต่บางทีประชาชนมองเออสีเหมือนกันแต่พอขับไปแล้วออกต่างจังหวัดแล้วจะรู้นะครับ
โอ้เป็นค่อนข้างเรื่องละเอียดอ่อนมากต้องสังเกตต้องเข้าใจเรื่องของกระบวนการซ่อมด้วยเหมือนกันนะ
ครับ ต้องต้องสังเกต ครับ แม้กระทั่งเรื่องฝากระโปรงหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าชิ้นหนึ่งเขาอาจจะบอกโอเคฝากระโปรงหน้าชิ้นหนึ่งอ่ะ
ครับ
แปดพัน บาทพ่นสีอีกบริษัทหนึ่งบอกชิ้นหนึ่ง ห้าพัน บาท คุณลองดูลองวิ่งไปนานๆโดนสะเก็ดหินนะฮะ
อืม
สีเป็นจุดเป็นจุดหมด
ครับ
นะฮะหรืออยู่ไปทัก หกเจ็ด เดือน ไปยืนกลางแจ้งกลายเป็นสองสีเลย
สี สีมันแลบแลบกัน
นะฮะนี่คือ ครับนี่คืออ่าคือมาตรฐาน นะฮะแต่ถามว่าประชาชน สามารถไปร้องเรียนบริษัทประกันได้ไม่ว่าซ่อมไม่ดีสามารถทำได้
ครับ
นะฮะก็ไปให้เขาเคลมซ่อมใหม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องคุยก่อนว่า ถ้ามีการทำสีมาแล้วเนี่ยคุณรับประกันชั้น คุณภาพสีเนี่ยกี่เดือน
อืม
นะหลายบางบริษัทเขาก็บอกโอเคทำสีแล้วรับประกันคุณภาพสีหกเดือนหนึ่งปี
ครับ
นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วพอเรามีการทำสีใหม่ใช่ไหมครับ อพอเราต่อสัญญาเราก็เปลี่ยนบริษัทแล้ว
อืม
ประชาชนมักจะเปลี่ยนบริษัทเกือบทุกปี ซึ่งผมแนะนำนะว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเปลี่ยนบริษัท รถยนต์อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นตลอด นะครับ เพราะว่ามันจะในเรื่องของการคุ้มครองต่อเนื่อง ในเรื่องของอนาคตข้างหน้ามีการเก็บสีรอบคัน
นะ
เราก็ไม่ต้องไปเสียค่า เอส เอฟ แพง นะเพราะบริษัทเขาก็เห็นว่าอยู่เข้ามาหลายปี
อืม อ๋อฮะ
นะครับ
<coughs> อันนี้ก็จะเป็นส่วนดีได้ส่วนลด กรณีที่มีการเคลมน้อย
ครับผม
ก็จะได้ส่วนลดต่อเนื่องไปทุกๆปี
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้หนึ่งว่าถ้าคนที่ มีการ พฤติกรรมการขับรถอะไรต่างๆถ้า
ครับ
มีอัตราการเสี่ยงน้อย ก็จะได้สิทธิประโยชน์แต่ละกลุ่ม
ครับ ครับ
ตรงนี้มันก็เลยไปเกิดข้อเปรียบเทียบระหว่างเบี้ยที่ถูกถูกเพราะได้ส่วนลดกับถูกเพราะซื้อเบี้ยเป็นเบี้ยรายใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น ข้อเปรียบเทียบว่าบางคนบอกว่าอันนี้ผมเสียแค่นี้แต่ทำไมผมได้สิทธิประโยชน์ในการเคลมดีกว่าทำได้เนียบกว่างานละเอียดละออกว่าอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งทีนี้ไอ้ส่วนเรื่องตัวทรัพย์สินเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ก็ก็ต้องว่ากันไปตาม ความเป็นจริงนะครับของของการ
ครับผม
ชำระเบี้ยประกันในรูปแบบต่างๆอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นเป็นประกันภาคบังคับนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเรื่องของชีวิตเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆซึ่ง
ครับ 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 ครับ
กรณีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องกรณีผู้บาดเจ็บหรืออาจจะต้องเสียชีวิตอะไรต่างๆการเคลมเท่าที่ทราบทางสมาคมก็ก็มีการผลักดันไปเป็นระบบเขาเรียก e-เคลมอะไรต่างๆอันนี้มันมันมันช่วย
ครับ
ลดขั้นตอนตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ตัวนี้ที่ทางคปภจับมือกับทางสมาคมวินาศภัย
ครับ
นะฮะในแล้วก็ บริษัท บริษัทกลาง ในเรื่องของการประกันพรบคุ้มครองพรบเพื่อให้
ครับ อืม
ประชาชนที่มีพรบเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลเนี่ยได้รับการบริการที่รวดเร็ว
ครับ ครับ
นะฮะแต่มันก็มีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายบางอย่างในเรื่องของการใช้เอกสาร อย่างเช่นก็บอกว่าโอเคถ้าคุณไปโรงพยาบาลแล้วมันจะเร็วจริงๆมันเร็วไม่ได้เพราะว่ามันไหนต้องใช้บันทึกประจำวันของตำรวจ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งจุดนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยทางคปภเขาก็ หาวิธีแก้อยู่ว่าทำอย่างไรว่าเออถ้าเป็นเจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยบันทึกประจำวันตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ต้อง
อืม
อาจจะใช้เอกสารอื่นแทน
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่า ทางคปภเขาหาวิธีการอยู่ นะครับส่วนในเรื่องของค่าสินไหมในกรณีเสียชีวิตนะครับ
ครับ
ผมแนะนำเลยนะครับว่าในการร้องเรียกร้องสินไหมในกรณีเสียชีวิตเนี่ย ถ้าไปบริษัทประกันที่เราทำพรบแล้ว
ครับ
นะฮะ ไม่ได้รับความร่วมมือ
อืม
หรือว่าล่าช้า ให้เราเอาเอกสารเนี่ย ไปยื่นที่บริษัทกลาง จริงๆบริษัทกลางนี่สามารถรับสินไหมเคลมได้ทุกทุกบริษัท
อืม
นะฮะครั้งนี้ถ้าเราไปยื่นบริษัทกลางนี่เราจะได้รับความรวดเร็วเพราะอะไรนะ
ครับ
แล้วบริษัทกลางเขาก็พร้อมที่จะบริการเรา
อืม
เพราะว่าการที่เราเอาเอกสารไปยื่นบริษัทกลางเนี่ยบริษัทกลางเขาก็มีรายได้ด้วย นะรายได้จากการเคลม
การเคลมการ advance ก่อน
ครับผม
อ่า
นะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยเราไปยื่นกับบริษัทโดยตรงเนี่ยที่เราทำพรบโดยตรงเนี่ยพอดีเจ้าหน้าที่เขาทำงานล่าช้า
อ่า ครับ
นะเราก็ไปที่บริษัทกลางได้ นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดยังมีความล่าช้าอีกเราก็ไปแจ้งที่ทางคปภ.จังหวัดได้ เพราะว่าเรื่องพรบนี้กฎหมายเขากำหนดชัดเจนอยู่แล้วนะ
ครับ อ่า
ในกรมธรรม์เขาระบุจำนวนวันชัดเจนว่ากี่วันจ่ายกี่วันจ่าย
อืม
ซึ่งเป็นหน้าที่ของบริษัทต้องทำตามกรมธรรม์
ครับ
นะฮะถ้าบริษัทไม่ทำตามกรมธรรม์เขาก็ไม่คุ้มนะฮะถ้าโดนร้องเรียนเพราะเขาจะโดนปรับมากกว่านั้น
อืม โดนปรับเยอะอืม
ครับผมแต่ส่วนมากประชาชนไม่มีความรู้เรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ก็เลยไม่ก็เลยเพิกเฉย
ไม่รู้จะไปช่องทางไหน
ครับไม่รู้จะไปช่องทางไหน
ครับแต่ที่ดีที่สุดคือมาที่บริษัทกลางแน่นอนกว่า
นะครับ ถ้าเรื่องพรบนี่ไปบริษัทกลางเลยฮะแน่นอนครับเพราะบริษัทกลางนี้
ครับ
เขาต้องดูแลทุกบริษัท นะฮะในในเรื่องของการเคลม
ครับ
นะฮะ
ตรงนี้ทางโบรกเกอร์เราเข้าไปมีส่วนร่วม ในการเข้าไปช่วยกรณีลูกค้ามีปัญหาอย่างเงี้ยเราเข้าไปดูแลยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็คือทางสมาคมเราก็จะมี คณะกรรมการของสมาคมบางท่านฮะไปเป็นอนุกรรมการ
ครับ
ในเรื่องของ ผู้ประสบภัยจากรถอยู่
ครับ
นะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงผลักดันเงื่อนไขอะไรเราก็จะมี คนของสมาคมเข้าไปเป็นกรรมการในนั้นอยู่ครับ
อ๋อ ครับ
นะฮะ ส่วนมากแล้วเรื่องพรบเนี่ย ไม่ค่อยมีเรื่องร้องเรียนมาถึงสมาคม นะฮะถ้าเรื่องที่ว่ามาถึงสมาคมส่วนมากจะเป็นในเรื่องของ
ตัวรถยนต์
ประกันภัยตัวรถยนต์ที่ส่วนใหญ่หรืออาจอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของตัวบ้าน
อืม ครับ
ซึ่งโดยภาพรวมแล้ว ประชาชนไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องกรมธรรม์มากกว่า
ครับ
นะฮะ